สวัสดีตอนเช้าครับทุกคนช่องวงในวันนี้นะครับจริงๆผมตั้งใจจะทำเรื่องลิเวอร์พูลอยู่แล้วครับหลังจากดูเกมเจอกับเชลซีจบลงไปนะครับเพราะว่ามันมีหลายประเด็นมากเลยครับเรื่องที่ ตัวแทนของนักเตะตัวจริงเราเห็นได้ชัดแล้วนะครับแม้ว่าจะ rotation แล้วก็เจอทีมใหญ่ที่ต้องการไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกของลูกทีมเอนโซมาเลสกานะครับแต่ว่าหลายคนก็ ตั้งข้อสังเกตว่าฤดูกาลที่2เนี่ย ในการล่าแชมป์ของอาร์เนอร์สล็อตหรือว่าป้องกันแชมป์เนี่ยมันต้องเจอกับแมนซิตี้นะครับไปไปมา จนจะจบฤดูกาลนี้เผลอๆนะครับถ้าอาร์เซนอลยังไม่หยุดพลาดแบบนี้เนี่ยเรือใบสีฟ้าอาจจะเข้าวินในอันดับรองแชมป์ก็เป็นได้นะครับแต่ว่าพอหลังจากตอนเย็นเมื่อวานนี้ครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ประกาศอำลาอย่างเป็นทางการซึ่งเราก็พอจะคาดเดาได้จากไทม์ไลน์ว่า มันน่าจะเป็นสุดสัปดาห์นี้แหละ เพราะว่าลิเวอร์พูล การันตีแต้มขาดแล้วนะครับแล้วเทรนต์ก็ออกมาพูดความในใจ จริงๆแฟนลิเวอร์พูลก็ทำใจมาในระดับหนึ่งแล้วล่ะครับ
After 20 years at Liverpool Football Club,
พวกคุณโบนัสแล้วกับการที่ตอนแรก มี 3 คน
I'll be leaving.
ที่อาจจะไม่ต่อสัญญาหมดเลยแต่ว่าณนาทีนี้คือเซ็นไป2ก็คือฟันไดกับโมซาร่าแต่เทรนต์เนี่ยเขาต้องการไปหาความท้าทายใหม่ ออกมาพูดมากมาย ซึ่งก็ได้ข่าวว่า แฟนหงแดงก็ไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะครับแต่ว่า เขาก็ไปมีข้อมูลเปิดเผยจากลิเวอร์พูลเอ็กโคครับว่าเทรนต์เนี่ยพยายามบอกความในใจคือเขามีความรู้สึก 20 ปีเนี่ยเขาทุ่มเททุกวัน อ้างถึงบุพการีคือ แม่บังเกิดเกล้าบอกว่าถ้าคุณไม่เชื่อว่าผมรักลิเวอร์พูลและครอบครัวผม เทิดทูนสโมสรขนาดไหนวันแรกที่ผมลงสนามผมโทรไปหาแม่เนี่ย แม่ร้องไห้เลยนะครับเดี๋ยวผมมาเล่าให้ได้ฟังกันนะทีนี้หลังจากจบเกมล่าสุดเนี่ย บรรดากูรูครับลองมาฟัง คำพูดของฝั่งตรงข้ามคุณบ้างก็คือรอยคีนเขามองว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีจุดอ่อนแบบนี้แบบนี้แบบนี้ลองฟังคู่แข่งดูบ้างนะแล้วก็อดีต นักเตะอย่างแดเนียลสเตอร์ริดจ์รวมถึงเจมี่เลดเนี่ยบอกโอ้โหอย่างนี้นะต้องซื้อนักฟุตบอลคนนี้เลยเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอะไรเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังในคลิปวงในวันนี้ครับ ในช่องวงในของเรานะครับมีช่วงของสะสมแล้วนะครับรอบที่แล้วผมเอาเสื้อของฤดูกาลที่แล้วมาลดราคาครับจากช็อปที่แอนฟิลด์นะครับขอบคุณแฟนๆเดอะค็อปนะครับโหน่ารักมากเป็นสโมสรที่แฟนบอลนะอุดหนุนทีมตลอดไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีหรือว่าช่วงเวลาที่ ยอดเยี่ยมนะตอนนี้ได้แชมป์ด้วยนะครับวันนี้มาถึงตัวล่าสุดที่ผมเอามาให้กับคุณผู้ชมที่ประเทศไทยนะครับเป็นแจ็คเก็ตครับคุณผู้ชมครับตัวสีขาวเขียวตัวนี้นะครับมันคือธีมเดียวกับเสื้อ away ฤดูกาลล่าสุดที่ผมเอามาปล่อยอ่ะ อันนั้นหมดแล้วนะครับแต่อันนี้ครับเป็นแจ็คเก็ตครับแล้วมันจะมีโปรโมชั่นลดราคาด้วยนะครับอันนี้เอามาจากช็อปที่แอนฟิลด์เลยนะครับจริงๆตัวเนี้ย ผมไปดูราคาปอนด์นะครับ ถ้ารวมทุกอย่างเอาเข้ามาต้องมีเสียค่าภาษีนำเข้านะครับค่า Import ค่าขนส่งค่าขึ้นเครื่องบินก็ Air Freight ลงใต้ ไอเรือก็ชิปปิ้งนะครับรวมทุกอย่างแล้วเนี่ยมันประมาณ 4,400 นะแต่ตัวนี้ครับผมจัดให้กับแฟนบอล The Kop ที่ดูช่องวงในลดไป900 บาทครับ แจ็คเก็ตตัวนี้ผมปล่อยเพียงแค่ 3,499 บาทเท่านั้นนะครับ ตอนนี้มี 4 ไซส์ครับ มีไซส์ M ไซส์ L XL แล้วก็ 2XL นะครับ อันนี้แจ็คเก็ตจากอังกฤษนำเข้ามาปล่อยแค่ 3499 จริงๆถูกกว่าเมืองไทยที่เป็นเสื้อลักษณะแบบนี้อีก ใครที่อยากได้นะครับ ใครเป็นแฟนคลับลิเวอร์พูลเดอะค็อปอุดหนุนกันได้เลยที่ไลน์ตรงนี้ครับ ก็จัดมาให้เห็นหลายคนบอกว่าดูช่องป๊อปพีรพลแล้วโหอิจฉาแฟนแมนยูเอาของล่าสุดนี่โชว์ให้ดูเลยก็ได้ตัวนี้ อันนี้ของแมนยู นี่ล่าสุดเลยไปช้อปปิ้งกันได้ ตัวนี้หาโคตรยาก เพราะว่ามาจาก เมกะสโตร์ตอนปีก่อน คือผมจะชอบเอาของยากๆมาไม่นั้นคุณจะมาซื้อผมทำไมแฟนลิเวอร์พูลจัดไปครับ M L XL 2XL จาก 4,400 เหลือ 3499 ครับ เรื่องราวทั้งหมดของวันนี้นะครับ ผมจะเริ่มต้นจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ก่อนแล้วกันนะครับ อย่างที่เราทราบกันไปครับ ก็คือเขาแถลงออกจากลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการนะครับ เว็บไซต์สโมสรรวมถึงพวกบรรดาทุกสื่อเลยครับ ก็เขียนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่า
I feel like now is the right time for me to go and
เทรนต์ leaving leaving ก็คือจะออกจาก LFC
I'll be happy with the decision, but
นะครับ หลังจาก จบซีซั่นนี้
something that I feel like I had to do on my journey in my career.
นะครับซึ่ง ก็สร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์คำพูดโซเชียลมีเดียมีมโอ้โหเต็มไปหมดเลย จริงๆวันนี้อย่างที่ผมพูดแต่ต้นครับ ผมตั้งใจจะทำ เรื่องลิเวอร์พูลอยู่แล้วนะครับ เราก็วนไปวนมานะครับ ช่องนี้นะครับ มีไปลาลิก้าบ้าง มีเกาโชไอ้เกาโชยังไม่เคยทำนะ บุนเดสลีกานี่ก็ทำหลังๆเริ่มทำบ่อย แล้วก็มี วิลล่าแมนซิตี้บ้างใช่ไหมครับ แต่หลังจากที่ผมนั่งดูเชลซีกับลิเวอร์พูลเนี่ยผมคิดในใจว่าวันเนี้ย ผมทำเรื่องหงแดงแน่ๆ โอ้โห ประเด็นมี เทรนต์เข้ามาอีกเนี่ยไม่ทำได้ไงนะครับอ่ะเราเริ่มจากอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์
That I've had here
ก่อนแล้วกันก็คือเขาพูด
the special moments are
ผมรวบรวม
will always be some of the best moments I'll have in my life, and memories that will live with me forever.
คร่าวๆเลย นะ จริงๆเขาพูดยาวมากผมบอ กว่าถ่ายทำกัน
And I'm eternally grateful to everyone who's helped me along the way.
นานพอ สมควรนะครับเทรนต์ เริ่มแบบนี้ว่า ตัวของ ผมเองเนี่ย
Being here at City and now,
รู้ดีว่า แฟนบอลลิเวอร์พูลคงหงุดหงิด
two-time Premier League champion,
แล้วก็ wonder
I grew up loving.
ภาษา อังกฤษคุณโดมขึ้นมาหน่อย
It's a great end to the story for me.
wonder คือคงจะสงสัย คงจะมึนงง ข้องใจว่าทำไม ไม่ออกมาพูดให้มันจบๆ ปล่อยให้เรื่องมันอึมครึมสรุปจะต่อป่า
Of course,
วะ
it's very emotional now.
ไม่ต่อเพราะก่อนหน้านี้ก็มีภาพ เขาไปยืนคุยกับจอห์น
All I've ever known. It's
W. เฮนรี่ นะครับ เทรนต์อธิบาย
everything I've ever wanted to do,
ว่าที่ผมยังไม่พูด อะไรเพราะ
dreamed of as a kid.
ผมอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยโฟกัสไปที่การได้แชมป์พรีเมียร์ลีกไม่อยากให้มีอะไรมา
Yeah, it's
ทำให้สมาธิมันเสีย จนกระทั่งลิเวอร์พูล
just very emotional, to be honest, because
secure คือได้แชมป์ พรีเมียร์ลีกแน่ๆแต้มขาดแล้วเนี่ย
club and the city, the fans,
ก็ถึงเวลาที่ผม จะต้องออกมาเปิดเผยความ
people have given me
จริงในใจ
things that I could never have dreamt of in my wildest dreams.
นะครับ แล้วก็ยอมรับเลย ว่า
It
20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมรักลิเวอร์พูลหมดหัวใจนะครับ ผมทุ่มเท every single day คือแบบทุ่มเททุกวันให้กับสโมสรแห่งนี้ ผมเนี่ย ได้รับการดูแลอย่างดีจากทางลิเวอร์พูลรวมถึงแฟนบอลที่ สนับสนุนผม ผมรู้สึกผมเป็นหนี้พวกคุณตลอดไป การที่ผมจะก้าวออกไปเนี่ยมันคือประสบการณ์ใหม่ มันคือ new challenge นะครับ ก็หวังให้ทุกคนเนี่ยอย่าไปเสียเวลากับมันมากในการที่แบบว่าโมโหผมอาจจะข้องใจอยากให้เรา enjoy ในช่วงเวลาที่เหลือด้วยกัน ก็คือการที่จะคว้าแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกับอีกนัดที่เหลืออีกไม่นานต่อจากนี้นะครับผมยังคงรักสโมสรและบอกได้เลยว่าความรักของผมต่อสโมสรจะไม่มีวันตาย will never die นะครับซึ่ง Liverpool Echo ก็นำเสนอต่อเลยครับ เป็นสื่อท้องถิ่นที่ค่อนข้างวงใน
I think the decision for me is personal.
มากเลยนะของหงส์แดงนอกเหนือจากเจมส์เพียร์จาก The Athletic เขา บอกว่าเทรนต์เนี่ยพูด
To change of environment, to challenge myself elsewhere.
กับสโมสร เสร็จก็มาเล่าให้เอ็กโคฟังนะครับบอกว่า
It's not about wanting to find something better.
ผมเนี่ย และครอบครัวทุกคนรักลิเวอร์พูลหมดครับแต่ว่ามันคือการ
It's about me and my personal journey as a player,
เปลี่ยนแปลง ถ้าถามว่ารักขนาดไหน
and
ได้ลงสนาม
I feel like now is the right time for me to go and explore.
ในชุด ใหญ่ senior เนี่ย ผมโทรไปหาคุณแม่คุณแม่ไดอาเน่ร้องไห้เลย วันนั้นจำได้เป็นเกมเจอกับแมนยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ผมโทรหาคุณแม่ ซึ่งวันนั้นเนี่ยผมยังจำได้ว่าเยอร์เกนคล็อป โค้ชของลิเวอร์พูลในเวลานั้น ไม่ยอมบอกผมแม้กระทั่ง มันข้ามคืนจริงๆ มันจะประกาศรายชื่อก่อน1วันนะครับ ให้นักเตะเต็มตัวนะครับ แต่จนถึงวันนั้นเนี่ย น่าจะเตะไม่เร็วครับลิเวอร์พูลตอนนั้นน่าจะแมนยูลิเวอร์พูลน่าจะ 2-1 อะยุคมูรินโญ่อะ ไอ้แรชฟอร์ดน่าจะมีโอกาสยิงประตูได้ เตะประมาณ4โมงเย็นเนี่ยจนกระทั่งเวลาเที่ยงตรง เทรนต์บอกว่าเยอร์เกนคล็อปป์มาบอกผมว่าคุณได้ลงสนาม นะครับผมก็ตกใจครับเทรนต์บอกก็ตกใจเลยครับเขาบอกอ้าวทำไมไม่พร้อมเหรอ ready แบบพร้อมแบบเขา say yes พร้อมนะครับหลังจากนั้นเขาโทรหาคุณแม่นะครับพอโทรปุ๊บเนี่ยคุณแม่เขาสตาร์ทร้องไห้เลยครับ ซึ่งเขาเองก็บอกว่าโอ้โหตกใจไม่ใช่แค่ตัวผมคนเดียวแม่ร้องไห้คนรอบตัวก็ร้องไห้กับโอกาสที่ผมจะได้รับแม่ผมพูดคำเดียวว่าลงไปทำให้ดีที่สุดไม่ต้องไปหวั่นใจอะไรไม่ต้องไปกังวลอะไรนะครับ do your best นะนั่นคือสาเหตุที่ทุกๆคนครับ มีความ รักแล้วก็ฝังใจกับสโมสรลิเวอร์พูลอย่างไม่มีวัน ที่ผมจะเปรียบเทียบได้ไม่มีวันเดินเดียวดายแบบที่คำพูดนั้นเลยนะตอนนี้เขาเป็นรองกัปตันทีมนะครับ วันนี้เขามีความรู้สึกว่าวันนั้นผมต้องขอบคุณเยอร์เกนคล็อปจริงๆที่เขาไม่บอกผมตั้งแต่1วันเหมือนคนอื่นเป็นการดูแลที่ดีมากๆของ JK เพราะถ้าบอกผมก่อนผมคงนอนไม่หลับหลังจากนั้นมาผมก็มีความรู้สึกดีใจ ให้มันไปเตรียมตัวให้พร้อมนะครับแล้วก็ลงไปเล่นจากวันนั้นจนถึงวันนี้เทรนต์รับใช้สโมสรไป351เกมนะครับยิงไป23ประตูคุณรู้ไหมฮะว่าแอสซิสต์กี่ลูก23ประตูของเทรนต์เนี่ยก็เกิดจากฟรีคิกยิงไกลแบบนี้นะครับแต่แอสซิสต์ของเทรนต์คือ92ลูกครับคุณผู้ชม แบ็คขวาเลยครับเนี่ย คือแบ็คขวาที่เป็น playmaker อย่างแท้จริง แชมป์นี่ก็กวาดมาเรียกได้ว่าครบถ้วนเลยนะครับ2แชมป์พรีเมียร์ลีกเขาอยู่ทั้งยุคช่วงโควิดแล้วก็ยุคล่าสุดนี้1แชมป์ UCL ก็ 2019-2020 1 FA ครับ2 ลีกครับ1 FIFA Club World Cup 1 UEFA Super Cup และ1 Community Shield ครับก็เรียกได้ว่าโหถือว่าครบถ้วนมากๆนะครับถือเป็นอะไรที่สุดยอดนะครับทีนี้ไอการประกาศของเทรนต์เนี่ยก็เป็นเพราะว่าเรอัลมาดริดเองเขาต้องการนักเตะไปเล่น FIFA Club World Cup พอหลังจากจบ พฤษภาคมนะครับมิถุนายนเนี่ย มันเป็นเวอร์ชั่นใหม่ของฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกปกติก็จะเตะแค่แป๊บเดียว ใช่ไหมครับทีมที่ได้แชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกก็จะบินไปเจอกับทีมอเมริกาใต้เจอทีมจากญี่ปุ่น ซึ่ง ผมจำได้ซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาก็เคยเจอมาแล้วเรอัลมาดริดก็เคยเข้าชิง บ่อยๆนะครับแต่คราวนี้มันจะเตะเป็นเดือนเลยครับซึ่ง มาดริดเนี่ยเขาอยากได้เทรนต์ไปเล่น เพราะอย่างล่าสุดที่เจอเซลตาวิโก้เนี่ยหัวอาการหนักมากนะครับราชันชุดขาวเราลองออกไปนอกลีกดูบ้างนะครับนำ 3-0 นะเอ็มบัปเป้ยิง2ลูกโดน 3-2 เกือบโดนตีเสมอนะครับคือปีนี้เป็นปีที่ มาดริดอะครับมีโอกาสที่จะ ไม่ได้แชมป์เลยเนี่ยสูงมากเลยนะครับ แต่เราลืมคิดว่ามีฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพอยู่คือแชมเปี้ยนส์ลีกเขาตกรอบด้วยน้ำมือของอาร์เซนอลโกปาเดลเรย์แพ้รอบชิงกับบาร์ซ่าส่วนลาลิก้าสเปนไปบี้กันอยู่ขาดอีกเขาห่างบาร์ซ่าอยู่4คะแนนกับอีก 3-4 เกมที่เหลือมันก็คงยากนะครับทีเนี้ยแบ็คขวาเขาเนี่ยก็เปลี่ยนไปใช้ลูคัสบาสเกตบ้างเขาใช้เฟเดบาเบเด้บ้าง ซึ่งล่าสุดเลยเนี่ย กาบาเขาก็ยังไม่หายเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นี่ก็จะเป็นนักเตะที่แทนซึ่งแฟนลิเวอร์พูลหลายคนก็บอกว่า เห็นนักฟุตบอลที่ออกจาก แอนฟิลด์ไปแต่ละคนเนี่ยไม่เคยประสบความสำเร็จเท่าไหร่เลยขนาดซาดิโอมาเน่ที่ว่าแน่ๆไปบาเยิร์นก็ไม่ดีนะครับส่วนสุดท้ายก็อยู่ซาอุดิอาระเบียกับอัลนาเซอร์นะครับจอร์จินโญ่ไวนาดุมนี้ตอนออกไปเทพมากฟิลิปเป้คูตินโญ่แบบนี้โหมันเยอะมาก นะครับแต่ว่านักวิเคราะห์หลายๆคนก็มองว่าเทรนต์ไม่น่าจะล้มเหลวกับมาดริดแน่ๆนะครับด้วย เขาคงสแกนลาลิก้ามาแล้วนะครับคือผ่านลีกที่ปีกแข็งแรงอย่างพรีเมียร์ลีกมาแล้วครับคือเทรนต์ไม่ใช่ แบ็คขวาที่เล่นเกมรับอยู่แล้วนะไปมาดริดเนี่ยคือเขาคือ playmaker ในการจ่ายบอล assist มีแน่นอนนะครับการวางบอลยาวเขานี่ส่งผลต่อวินิซิอุสจูเนียร์แน่ๆนะครับนั่นคือสาเหตุที่ มาดริดอยากได้เทรนต์ไปเร็วๆเพื่อจะได้ไปเล่นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกที่อเมริกานะครับทีนี้ครับ เกมล่าสุดที่ลิเวอร์พูลแพ้เชลซีเนี่ย โหผมเห็นกระแสโซเชียลนี่ผมก็ค่อนข้างงงนะ ว่าทำไมซีเรียสจังกับ การแพ้หลังแชมป์ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยมันยังไม่มีโซเชียลมีเดียไม่มี Facebook คุณผู้ชมรู้ไหมครับแมนยูไนเต็ดในยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเนี่ย เวลาแชมป์เสร็จเนี่ยปล่อยจอยเลยนะครับให้สำรองลงไปเล่นแพ้3เกม4เกม5เกมคือแพ้เนี่ยอย่างน้อยผมว่ามี3แมตช์หลังได้แชมป์เฟอร์กี้ปล่อยเลยครับ สมมติเหลือ5เกมสุดท้ายอย่างเงี้ยผมว่าแพ้3เสมอ2อ่ะเขาต้องให้ตัวสำรองลงเล่นครับและก็สมัยนู้นนะครับ ยากกว่าสมัยนี้ในการได้เหรียญรางวัลครับหมายถึงนักบอลนะครับต้องเล่น10เกมนะครับ เมื่อคืนนี้เห็นไหม เกซ่าลงไปเนี่ยไปเล่นครบ5แมตช์แล้วได้เหรียญสมัยก่อน10แมตช์นะครับโหแล้วซีเรียสมากสมัยนี้ยังแบบทำเพิ่มแล้วก็ส่งไปให้ได้ใช่ไหมครับแล้วก็ไม่เห็นมีปัญหาเลยครับหลังจากที่ได้แชมป์และแพ้นะครับก็ได้แชมป์ไปแล้วคุณจะไม่ให้สำรองเล่นเลยเหรอผมเห็นแพ้เชลซีโอ้โหซีเรียสกันใหญ่เลยนะครับไม่ใช่แฟนลิเวอร์พูลอย่างเดียวนะคนหลายคนไปบอกโอ้ยแชมป์แพ้ งงมากเลยแพ้เป็นผมนะ เนี่ยล่าสุดพี่นิน่าจะไปดูเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลที่เจอกับคริสตัลพาเลซใช่ไหมครับ คนส่งข้อความเข้ามาเต็มเลยบอกแพ้ทำไงไม่ ไม่ก่อยแย่ไม่ก่อยหรอกครับแมนยูมีปีนึงคือมันควรจะชนะในบ้านแล้วได้แชมป์มันเข้าใจได้แต่ถ้ามันแบบสะดุดเสมอหรือแพ้อย่างเงี้ยมันได้แชมป์ไปแล้วซีเรียสอะไรแมนยูมียุคนึงโดนคาร์ลอสเตเวสยิงคาบ้านเลยเวสต์แฮมรอดตกชั้นอ่ะก็ได้แชมป์ไปแล้วนะเพราะฉะนั้นในแฟนเดอะค็อปจริงๆใจนิ่งๆไว้ครับแพ้ก็แพ้ครับควรเอานักเตะลงไปเล่นแล้วจะได้รู้อนาคตนะแต่อย่างล่าสุดเนี่ย ความเป็นจริงคือมันก็มีหลายคนนะที่นักข่าววิจารณ์ว่าปีหน้าไม่น่ารอด คนแรกเลยคือซิมิคาร์แบ็กซ้ายลิเวอร์พูลมีปัญหาทั้งล็อบโบแล้วก็ซิมิคาร์นะครับคือลงไปเล่นแล้วมัน เจอโคพาเมอร์หลอกแต่ละรอบคือเข้าใจมันอาจจะ match week ไม่ match fitness ไม่ถึงนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกันแล้วครับทั้งขวาเทรนต์เสร็จแล้วเป็นแบรดลีย์เนี่ย คุณภาพมันคนนึงเด่นรุกคนนึงเด่นรับใช่ไหมครับแต่อย่างซิมิคาร์กับล็อบโบเนี่ยโหมันก็ค่อนข้างต่างกันเยอะนะครับอีกคนนึงก็คือควอนซานี่เคยโดนเยอะเขา ตำหนิไปช่วงหนึ่ง เมื่อคืนน่าเห็นใจมากตอนแรกอ่ะผมอ่ะ ดูถ่ายทอดสดผมวิจารณ์ฟันไดนะลูกที่เตะไปอัดน้องแล้วเข้าอ่ะผมก็แบบเฮ้ย คือโดยปกติเนี่ยผมเป็นคนชอบฟันไดโดยส่วนตัวแล้วนักเตะลิเวอร์พูลที่ผมชอบนะครับ ผมชอบฟันไดผมชอบเทรนต์และผมชอบโชต้า ดีอาร์อีกคนผมจะชอบแบบพวกแบบ ยากๆท่ายากๆก็ยังยิงได้อะไรแบบเนี้ยฟันไดนี่เป็นคนที่ผมชื่นชมมากแต่เมื่อคืนผมแบบเฮ้ย เตะเสร็จแล้วไปทำท่าแบบ โอ้โห จริงๆคือโดนน้องเข้าประตู own goal นี่น้องเสียกำลังใจมากน่าเสียเลยนะ มันมีภาพอลิซงเบเกอร์กำลังวิ่งไปคุยกับฟานไดแต่ว่าภาพถ่ายทอดสดมันตัดไปก่อน feed สัญญาณสดอะ ซึ่งตอนแรกผมก็แบบเฮ้ยทำไมฟานไดไม่ไปตีหลังน้องซะหน่อยหรือแบบมันเป็นความผิดของเขาเองนะครับว่าเกมนี้จริงๆว่าไม่ได้มีผลอะไรกับลิเวอร์พูลขนาดนั้นแล้วนะครับและตัวเองเป็นคนเตะขนาดผู้บรรยายภาษาอังกฤษยังใช้คำว่าเป็น terrible clearance เลยแบบเคลียร์ไม่ดีนะครับแต่ว่าวันนี้ผมไปทำ Sport Corner ครับแล้วผมไปเห็นมุมหลังประตูครับคือดูฟุตบอลหน้าจอกับดูในสนามเนี่ยมันห่างอ่ะมันต่างกันนิดหน่อยนะครับมันอาจจะต่างกันสัก 5% 10% นะครับพอไปผมไม่เห็น ใน Sports Corner อ่ะโหลูกที่ฟานไดมันเตะยากจริงคือบอลมัน กระดอนมาแล้วเขา balance เขาเสียไปแล้วครับเท้าซ้ายเขายึดไปอย่างนี้นะขาใต้ครับเขาต้องเคลียร์ไปไหนก็เคลียร์ไปก่อนเพราะฉะนั้นคำพูดที่แบบ ทำไมไม่เตะออกข้างวะทำไมไม่เตะเคลียร์มันโหไม่ได้ฮะตัวมันโดนมันขาใต้ไปแล้วครับคุณลองยืนอยู่อย่างเงี้ยฮะถ้ายืนอย่างเงี้ยเราเตะได้เราพร้อมใช่ไหมครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอียงไปเสียศูนย์ balance บอลมันเด้งมาแล้วฟานไดยืนเงี้ยฮะเขาต้องเตะแบบเตะเอาตัวรอดไปก่อนนะครับซึ่งมันก็ซวยครับคือมันก็ต้องเตะไปข้างหน้าครับบอลมันไปโดนควอนซาแล้วเข้าครับผมก็เลยเข้าใจเขามากขึ้นว่าอ๋อที่เขาแบบเฮ้ย คือเขาก็แบบเซ็งตัวเองว่ากูก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะกูก็เคลียร์ตาม step นั่นแหละแต่ว่าบอลมันดันซวยนะคนซวยควอนซาแล้วก็เสียจุดโทษอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะย้ายทีมค่อนข้างมีนะครับอีกคนนึงก็คือเคเดเฮอร์ ถูกไหมครับส่วนข้างหน้าเนี่ย โหดาร์วินนูเยสนี่คือไปแน่นอนโอกาสเยอะมากมายยิงไม่ได้นะครับในขณะที่เคซ่าหลายคนอาจจะวิจารณ์ว่าแบบ โหทำไมอาร์เนอร์สล็อตใจร้ายจังเลยให้ลงนาที 82 นะครับ ผมว่ามันมีอะไรแน่ๆเรามองอย่างเป็นธรรม คือความฟิตเขาน่าจะไม่ถึงจริงๆคนที่เห็น training ที่สุดคือหมอ คน ที่เป็นดูแลฟิตเนสและก็โค้ช ไม่ต่างอะไรจากแมนยูก็คือลุคชอเลยครับคือความฟิตแค่นี้อย่างเมสันเมาท์ความฟิตแค่นี้62นาทีออกลุคชอนี่คือโดนถอดออกเลยให้เปรียบเทียบ เคียซ่านะกับพวกเทียโก้ฮันตาร่า ผมว่าดูทรงแบบนี้แล้วเนี่ยโหขนาดต้องดูอีก 3-4 เกมนะถ้าหากไม่ได้ลงตัวจริงเลยนี่ผมว่าคืนอิตาลีแน่ ชอบส่วนชอบนะครับคุณผู้ชมรู้ไหมว่าผมมีเสื้อ ยูเวนตุสนะซื้อก่อนพ่อเคียซ่าเลยนะผมจำได้เป็นเด็กคุณผู้ชมแฟนลิเวอร์พูลฟังผมไว้นะ มันเก่งไม่เก่งอ่ะเฟเดริโกเคียซ่า คุณลองจินตนาการว่ามีนักฟุตบอลคนไหนกล้าแย่งบอลจากเท้าคริสเตียโนโรนัลโด เฟเดริโกเคียซ่าเป็นหนึ่งในนั้นและไม่โดนโรนัลโดมวยคุณคิดเหรอว่าโรนัลโดจะไม่รู้ว่าไอเด็กคนนี้มันเก่งแค่ไหนตอนอยู่เป็นยูเวนตุสด้วยกันผมจำได้เลยครับมีลูกหนึ่งตอนโด top เหมือนกันนะครับ33 34เขายังเก่งเลี้ยงบอลอย่างเงี้ย แล้วบอลมาทะลักออกมาครับเข้าซ้ายโดเราจะวิ่งไปเอาแต่ว่าบอลมันยาวครับเคียซ่าวิ่งมาข้างหลังครับฉกบอลปุ๊บโรนัลโดปล่อยอย่างเงี้ย และเคียซ่าล็อกไปยิงเต็มข้อแสกหน้าโกครับโรนัลโดแบบเพราะใน สนามซ้อมเขาเคยชมอยู่ว่าไอ้นี่โคตรเก่งเลยช่วงนั้นก่อนเข่าขาด ผมเนี่ยโคตรชอบเลยแต่ว่าความเป็นจริงครับณตอนนี้คือความฟิตเขาคงไม่ถึงจริงๆนะครับคุณผู้ชมก็ ต้องใจเย็นๆเข้าใจอันเดอร์สล็อตหน่อยนะครับทีนี้หลังจบเกมมาดูทางฝั่ง คู่แข่งกันบ้างอย่างรอยคีนเขาบอกว่าลิเวอร์พูลต้อง backup
Fell is still amazing.
หาตัวสำรองมาอย่าง น้อย 3 คน
What he has
ในฤดูกาล หน้า
is a bit of courage, because what
1 แบ็กซ้าย 2 เซนเตอร์แบ็ก และ 3 สไตรเกอร์กอง
he's making eyes as he's walking along, and this is from a player
หน้า นะครับเขาไม่ได้ระบุว่าเป็นใครส่วนแดเนียลสเตอร์ริดจ์บอกว่า
who's having a difficult In some of the games, and then
กองหน้า ต้องหาคนมาสำรองโมซาร่าให้ได้
we'll go for it.
และก็ต้อง พยายามไม่ให้โคนาเต้ย้ายออกไปให้
I think that last game that, Chelsea, Nottingham Forest is going to be the one that's going to be the most interesting in the world, I would say, because
ต่อสัญญาให้สำเร็จเพราะ เขาคือ หนึ่งในคนที่ สำคัญในการจับคู่ฟันได
you know.
ในขณะที่เจมี่เรด แนปบอกว่ามิลอสเคอร์
So it felt a bit more connection with the fans.
เคสของ
I
บอร์นมัธ คือคนที่ลิเวอร์พูลต้องไป
think when Chelsea play their best, there's a bit more energy about them.
เอามาให้ได้เขาคือ เวอร์ชั่นของ แอนดรูโรเบอร์สันที่
When they played against Tottenham, they were excellent.
อายุน้อยกว่า
I think when they're passive and they play
ประมาณนี้นี่คือเทรนต์ เกมล่าสุด คำถามว่าทำไมไม่ส่งเคียซ่าลงสนามแล้วก็ตำนานแนะนำว่าให้ซื้อมิลอสเคอร์เคสแต่คอปมองไงคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยในช่องวงในฝากกด subscribe ด้วยช่วงสุดท้ายวันนี้เราปล่อยเสื้อตัวนี้ครับ มีคนหลายคนดูช่องป๊อปวีระพลแล้วบอกอิจฉาแฟนแมนยูคุณป๊อป มีของจากเมกาสโตร์มาฝากตลอดรอบที่แล้วปล่อยไปแล้วรอบนึงแต่เขาซื้อเกลี้ยงโอ้โหแฟนบอลลิเวอร์พูลนี่ คือส่วนใหญ่ มีกระตังเท่าที่ผมรู้มาก็คือยุค 80 ที่ดูบอลมาแล้วเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจกันหมดแล้ว 45 50 55 60 รวยมาแล้วเป็นเจ้าสัวมาแล้วก็อุดหนุนทีมนะครับน่ารักมากจริงๆ ผมชอบนะจริงๆผมไม่ได้ซีเรียสกับการที่แบบโอ้ต้อง ซื้อ 5-6 พัน ในมุมมองผมนะสมัยก่อนนะแค่มีคนซื้อหนังสือพิมพ์20 บาท Star Soccer ผมก็ยกนิ้วให้แล้วบอก ไม่ใช่ว่าแบบโหด่าทีมเดียวไม่เคยซื้ออะไรเลย Star Soccer ยังยืมเพื่อนอ่านเลยอะไรเงี้ย ผมเห็นคนซื้อนิตยสารเนี่ยผมชื่นใจผมรู้สึกว่า support คือรักจริงๆไงแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยโหเห็นเก้าอี้ซื้อเห็น คือซื้อหมดอะซื้อพุดดิ้งซื้อสายการบินซื้อโอ้เก่งจริงนะฮะก็ยอมรับก็เอามาให้คราวที่แล้วก็หมด นะครับรอบนี้เอามาให้แล้วก็ลดราคาด้วยเซลล์ด้วย ตัวเนี้ยนะตอนเปิดตัวคือมันคือแจ็คเก็ต ทีมเยือน ที่ปล่อยเจอร์ซี่แล้วหมด ทีนี้เนี่ย พวกอย่างเงี้ยมันหายากมาจากช็อปที่แอนฟิลด์ตัวเนี้ยในเมืองไทยไม่มีแล้ว นะครับทีนี้ตอนที่เปิดตัวรวมภาษีนำเข้ารวมค่า import พวกนี้นำมาจากอังกฤษศุลกากรคือจะต้องจ่ายภาษีนะครับ ถ้าขนส่งอันนี้ขนส่งทางเรือชิปปิ้งก็ถูกหน่อยถ้า air freight แพงกว่านี้อีกอันนี้แค่ชิปปิ้งและ import นะ 4,400 ลดราคาครับจากอังกฤษเหลือ 3499 ไลน์มาหาทีมงานเราได้เลยมี M L XL 2XL ไซส์ละ3ตัวไซส์ยุโรปไลน์เข้ามา ประมาณนี้ครับแล้วฝากกด subscribe ช่องวงในด้วยนะครับใครอยากไปดู ข่าวแมนยูต่อก็ไปดูช่องป๊อปวีระพลได้เลยครับขอบคุณมากครับ